สวัสดีครับ วันนี้มาดู hackintosh เล่นเกมใน Apple นะครับ อันนี้เป็นเกมจาก Apple Store นะครับ มาดูครับว่ามันมีเกมเยอะขนาดไหน เกมฟรีจะเยอะขนาดไหน เกมเสียตังค์ โอ้ เกมเสียตังค์มีแต่เกมแพงๆนะครับ นะครับ เกมน่าสนใจเยอะเลยครับ ก็ลองพิจารณาดูเอาครับว่าจะลง hackintosh หรือจะลง Windows เพราะว่า Windows ผมว่ามันเหมาะกว่านะครับ เกมมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองเล่นเกมให้ดูนะครับ